สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาต่อเรื่อง comparison episode สอง การนำไปใช้นะคะ อย่างที่เรียนกันไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะคะ comparison การเปรียบเทียบ episode ที่ หนึ่ง พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนคำ adjective นะคะจากรูปปกติให้เป็นรูปขั้นกว่าและขั้นสูงสุด ในเมื่อเราเปลี่ยนได้แล้วนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ คลิปนี้จะมาเอาคำพวกนั้นนะคะนำไปใช้ใช้ยังไงค่ะทุกคนเรามาดูกันนะคะ การใช้ขั้นกว่า comparative ทีนี้อย่างที่บอกมี สอง ขั้นใช่ไหมคะขั้นกว่าและขั้นสูงสุดเรามาดูขั้นกว่ากันก่อนนะคะ ใช้ยังไงใช้เปรียบเทียบอะไรก็ตามอย่างน้อย สอง สิ่งค่ะทุกคน และให้ใช้ than ต่อคำท้ายต่อท้ายคำ adjective ขั้นกว่านั้นนะคะเช่นเรามีคำ adjective ขั้นกว่า เช่นคำว่า bigger big ที่แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ bigger ใหญ่กว่า bigger คือคำ adjective ขั้นกว่า เพราะฉะนั้นเวลาไปใช้ก็เป็น bigger than อย่างเงี้ยนะคะ ต้องมี than ตามหลังเสมอ เช่นคำว่า tall ที่แปลว่าสูง taller taller คือ adjective ขั้นกว่า taller than เวลาไปใช้อย่างเงี้ยนะคะ taller than bigger than more expensive than อย่างเงี้ยนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะทุกคน เช่น he runs faster than me he runs faster than me เห็นไหมคะว่าเขาวิ่งเร็วกว่าฉัน คำว่า faster คือ adjective ขั้นกว่า แปลว่าเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเราจะ faster me ไม่ได้เร็วกว่าฉัน faster me ตรงตัวแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องมี than ต่อท้ายคำ adjective ขั้นกว่า คำ adjective ขั้นกว่า faster อยู่ตรงไหน ก็ than ตามหลังก่อนนะคะ เป็น he runs faster than me เขาวิ่งเร็วกว่าฉัน อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I am taller than Sam and Jim ฉันสูงกว่าแซมและจิม เห็นไหมคะ taller คือ adjective ขั้นกว่า แปลว่าสูงกว่า มาใช้ในประโยคก็เป็น taller than นะคะ อีกประโยคนึงค่ะ Her bag is more expensive than mine กระเป๋าของเธอแพงกว่าของฉัน คำว่า more expensive ก็คือ adjective ขั้นกว่า ก็มี than ตามหลังนะคะ เวลาไปใช้ในประโยค โอเคค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามี than ตามหลังนะ adjective ขั้นกว่า เรามาช่วยกันสร้างประโยคเปรียบเทียบขั้นกว่าค่ะ comparative sentence นะคะ กำหนดคำมาให้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ให้คำว่า Paul ให้คำว่า tall และให้คำว่า John Paul tall แล้วก็ John จะสังเกตว่าคำที่เป็น adjective ที่จะมาทำให้เป็นขั้นกว่าก็คือคำว่า tall ใช่ไหมคะ อันนี้ที่ให้มาในตัวอย่างคือ adjective รูปปกตินะคะ รูปปกติ ไม่ใช่ขั้นกว่า ไม่ใช่ขั้นสูงสุด ทุกคนจะต้องเอามาทำให้เป็นขั้นสูงสุดเวลาเอาไปใช้อ่ะขั้นกว่าค่ะ โทษที ขั้นกว่านะคะ จะได้ว่ายังไง จะบอกว่า tall เนี่ย อ่ะ Paul เนี่ย สูงกว่า John Paul สูงกว่า John เรามาดูแค่คำว่าสูงกว่าแล้วกัน คำว่า tall ที่แปลว่าสูงนะคะ อยากให้เป็นสูงกว่าเติมอะไรเข้าไปตามกฎนะคะคำหนึ่งพยางค์แบบนี้ เติม er ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น tall ก็จะเป็น taller โอเค ดูแล้วแล้วก็ได้ประโยคแล้วค่ะ Paul is taller than John ใส่ is เข้าไปให้ถูกต้องตาม tense นะคะ Paul is taller than John Paul เนี่ยสูงกว่า John ตัวอย่างที่สองค่ะ ให้คำว่า a dog ให้คำว่า big ที่แปลว่าใหญ่ และคำว่า a cat จะบอกว่าหมาเนี่ยสูงกว่าอ่ะหมาเนี่ยตัวใหญ่กว่าแมว อืม จะพูดว่าไง big ก็ต้องกลายเป็นอะไรคะทุกคน ลองคิดในใจสิ ถ้าเปลี่ยนได้นี่โอเคเลยนะ แสดงว่า episode ที่แล้วเนี่ยเราเข้าใจถูกต้อง big เป็นคำยกเว้นใช่ไหมคะ เป็นคำที่มีสระเสียงสั้นหนึ่งพยางค์ เพราะฉะนั้น big ก่อนที่จะไปทำให้เป็นขั้นกว่าเติม er เนี่ยจะต้องใส่พยัญชนะท้ายเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น bigger b i g แล้วเพิ่ม g แล้วค่อย er b I G G E R bigger ใช่ไหมคะ อ่า มาดูค่ะ ก็จะได้เป็น a dog is bigger than a cat. A dog is bigger than a cat. เห็นไหมคะ bigger นะจำได้หรือเปล่า ที่เรียนไป episode ที่แล้วจำได้หรือเปล่าว่า big นะคะ จะต้องเพิ่ม g อีกหนึ่งตัวก่อนเติม er โอเค มี than ถูกต้องนะคะ bigger ตามด้วย than โอเค ข้อที่ สาม ค่ะ ให้คำว่า Jenny ให้ lazy ที่แปลว่าขี้เกียจนะ และให้คำว่า Susan ข้อนี้ต้องการจะบอกว่า เจนนี่เนี่ย ขี้เกียจกว่าซูซาน เออ lazy ทำยังไงคะ lazy ต้องเป็นขี้เกียจกว่าใช่ไหมต้องเป็น lazier ใช่ไหม lazier แต่ทำไงให้เป็นเป็น lazier จำกฎข้อนี้ได้ไหมคะ lazy ลงท้ายด้วย y นะคะ ต้องเปลี่ยน y เป็น i และเติม er เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะ แล้วค่อยเติม er มาได้เป็นงี้ค่ะ Jenny is lazier than Susan. Jenny is lazier than Susan. เจนนี่ขี้เกียจกว่าซูซาน Lazier เปลี่ยน y เป็น i และเติม er lazier เป็น adjective ขั้นกว่า และมี than ตามหลังนะคะ lazier than เห็นไหมทุกข้อนะคะ adjective ขั้นกว่าอยู่ตรงไหนมี than ตามหลังตลอด taller than bigger than lazier than อย่างนี้เป็นต้นนะ <coughs> ดูอีกตัวอีกดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ apple apple นะนะคะ ผลไม้ expensive ให้คำว่า expensive แปลว่าแพง และ guava ก็คือฝรั่ง จะบอกว่า Apple เนี่ยแพงกว่าฝรั่ง จะได้ว่าไงคะ expensive คำกี่พยางค์คำสองถึงสามพยางค์ให้ทำยังไง Apple is more expensive than guava เห็นไหมคะทุกคน expensive สามพยางค์ต้องใช้ more นำหน้าเพื่อให้เป็นขั้นกว่า expensive แปลว่าแพง จะบอกว่าแพงกว่าเป็น expensiver ไม่ใช่นะคะ เติม er ไม่ได้ เพราะเป็นคำสามพยางค์ต้องใช้ more นำหน้าเป็น more expensive แพงกว่า ในเมื่อ more expensive เป็น adjective ขั้นกว่า ก็ต้องมี than ตามหลัง เห็นไหมคะ เป็น more expensive than อันนี้เปรียบเทียบ Apple กับ guava ก็ Apple อยู่หัว guava อยู่ท้ายใช่ไหมคะ Apple is more expensive than guava อย่างนี้เป็นต้นนะคะ Apple แพงกว่าฝรั่งอ่าถ้าใครทำตามแล้วถูกต้องหมดทุกข้อเลยเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะ อันนี้เป็นการทดสอบนะคะว่าทุกคนยังจำหลักการเปลี่ยนคำ adjective ขั้นปกติให้เป็นขั้นกว่าได้หรือเปล่า ถ้าได้นี่โอเคเลยค่ะ อ่ะขั้นกว่าไปละ การเปรียบเทียบ comparison นะคะ การเปรียบเทียบมี สอง ขั้นนะ คือขั้นกว่า และขั้นสูงสุดอีกอันหนึ่งค่ะ มาดูกันค่ะ การใช้ขั้นสูงสุด superlative ค่ะ การใช้ขั้นสูงสุดต้องมี the นำหน้า adjective ขั้นสูงสุด เข้าใจไหมคะ adjective ขั้นสูงสุดอยู่ตรงไหนต้องมี the นำหน้า เช่นคำว่า tall ที่แปลว่าสูง tallest สูงที่สุด tallest สูงที่สุดต้องเป็น the tallest จะมา tallest เฉยๆไม่ได้ ต้องเป็น the tallest อย่างนี้นะคะ และไม่มี than ในประโยค than T H A N than ใช้ในประโยคที่เป็นขั้นกว่าเปรียบเทียบของสองสิ่งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นขั้นสูงสุดจะไม่มี than ละ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ The Nile is longest river in the world. The Nile is the longest river in the world. The longest คือยาวที่สุดนะคะ เห็นไหมตอนเราเปลี่ยนขั้นสูงสุดเราใช้ longest เฉยๆใช่ไหมคะ แต่พอเอามาใช้ในประโยคนะคะ เราจะมา longest เฉยๆไม่ได้ ต้องเป็น the longest อย่างนี้เป็นต้นนะคะ than ไม่มีแล้วนะ I am the oldest the นะต้องอ่าน the นะคะ I am the oldest kid in the family ฉันเป็นลูกคนโตสุดในครอบครัว โอแปลว่าแปลว่าแก่ใช่ไหมเออ แก่ที่สุดก็คือคนโตสุดนั่นแหละ kid นะคะ เป็นเด็กที่แก่ที่สุดก็ไม่พูดเนาะ อืม เป็นลูกคนโตนั่นเองนะคะ I am the oldest kid นะคะ oldest เป็นขั้นสูงสุดก็เป็น the oldest the ออกเสียงเป็น the นะคะนำหน้าคำที่เป็นขึ้นต้นด้วยสระ โอเค ต่อไปค่ะ He is the most romantic guy I have ever met. เขาเป็นผู้ชายที่โรแมนติกที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะคำว่า romantic สามพยางค์นะคะ เป็นขั้นสูงสุดต้องเป็น most romantic และเมื่อนำไปใช้ในประโยคก็ต้องเป็น the นำหน้าก็เป็น the most romantic นะคะ the most romantic โอเค ช่วยกันสร้างประโยคค่ะ เปรียบเทียบขั้นสูงสุดบ้างนะคะ superlative ให้มาข้อที่ หนึ่ง ค่ะ Russia นะคะ ประเทศรัสเซียนั่นเองนะคะ Russia อ่า large แล้วก็ country in the world ประเทศในโลกนี้ รัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดาประเทศทั้งหมดในโลกนี้ อ่า นะ มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะรัสเซีย แล้วยังไงต่อคะ ก็จะได้เป็น Russia is the largest country in the world เห็นไหมคะ large กลายเป็น largest นะคะ largest ใหญ่ที่สุด นำไปใช้ในประโยคก็จะเป็น the largest นะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้สมศรี ให้คำว่า good ให้คำว่า student in this class อ่า สมศรีดี เป็นนักเรียนที่ดีในห้องดีที่สุดนะคะคราวนี้ต้องเป็นขั้นสูงสุดใช่ไหมต้องเป็นดีที่สุดคราวนี้ที่กำหนดให้คำว่า good ก็คือขั้นปกติ เป็นขั้นสูงสุดทำยังไงอ่าจะบอกว่าสมศรีเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดในห้อง ก็จะได้ว่าสมศรี is the best student in this class เห็นไหมคะว่าอันนี้คือ verb เปลี่ยนรูป อ่ะ ไม่ใช่ verb ค่ะโทษที adjective แบบเปลี่ยนเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะ ก็คือจาก good กลายเป็น the best นะคะ ขั้นสูงสุด ขั้นกว่าคือ better นะคะจำได้ไหม ต้องจำได้นะ ใครจำหลักการเปลี่ยนไม่ได้กลับไปดูepisode ที่ หนึ่ง เลยนะคะ ข้อที่ สาม ค่ะ detective story เรื่องแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ exciting น่าตื่นเต้น โปรแกรม รายการเนี่ยแนวสืบสวน เรื่องแนวสืบสวนสอบสวนเนี่ย เป็นรายการที่น่าตื่นเต้นที่สุด อ่า exciting ต้องทำให้เป็นขั้นสูงสุดค่ะ จะได้ว่า detective stories are the most exciting program ทำไม exciting จำได้ไหมคำที่ลงท้ายด้วย ful แล้วก็ less ing และ ed จะมีกี่พยางค์ก็ตาม จะต้องทำให้เป็นขั้นกว่าขั้นสูงสุดโดยการใช้ more ใช้ most เพราะฉะนั้นในนี้ทำให้เป็นขั้นสูงสุดก็เป็น most exciting เวลานำไปใช้ประโยคมี the นำหน้าก็เป็น the most exciting นะคะ จะสังเกตว่าถ้าเป็นขั้นสูงสุดเนี่ยจะต่างจากขั้นกว่าตรงที่ว่าขั้นกว่าเปรียบเทียบของสิ่งสองสิ่งนะคะคนนี้นั่นกว่าคนนี้สิ่งนี้นั่นกว่าสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสองสิ่งเปรียบเทียบกัน แต่ถ้าเป็นขั้นสูงสุดเนี่ยจะบอกว่าอะไรสิ่งเดียวเนี่ยหนึ่งเดียวเนี่ยในบรรดาอะไรหลาย ๆ อย่าง ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะรัสเซียในบรรดาประเทศทั้งหมดในโลกอย่างเงี้ยนะคะ หรือสมศรีเทียบกับนักเรียนคนหลาย ๆ คนในห้อง หรืออข้อที่สามเนี่ยนะคะ เรื่องอแนวสืบสวนสอบสวนเทียบกับทุกทุกรายการในในโปรแกรมในโทรทัศน์ในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเปรียบเทียบกับของที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือ comparison นะคะ การเปรียบเทียบ episode ที่ สอง การนำไปใช้ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะว่าการนำไปใช้ขั้นกว่าและขั้นสูงสุดใช้ยังไง นักเรียนกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ และถ้าใครเช็คตัวเองแล้วตอนที่เราช่วยกันสร้างประโยคนะคะ ใครที่คิดว่าไม่ที่คิดอะค่ะ ก็คือทำตามในคลิปนี้แล้วคือสร้างประโยคไม่ได้ เปลี่ยนขั้นปกติที่กำหนดให้เป็นขั้นกว่าไม่ได้ เป็นขั้นสูงสุดไม่ได้ ทุกคนกลับไปดู episode ที่หนึ่งนะคะ จะช่วยได้ค่ะ ดูให้เข้าใจนะ ดูให้เข้าใจเป็น step ไป แล้วก็นำไปใช้ในประโยคให้ถูกต้องนะทบทวนกันอีกทีนึงค่ะ ขั้นกว่า ต้องมี than ตามหลัง adjective ขั้นกว่า ขั้นสูงสุดต้องมี the นำหน้า adjective ขั้นสูงสุด และไม่ต้องมี than ในประโยค โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ